สวัสดีค่ะ พบกับ Marine Tarot อีกแล้วค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาทำนายกันเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎกันนะคะ ว่าในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้จะเป็นอย่างไร ค่ะ ชาวราศีกรกฎ ก็คือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน ถึงวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมค่ะ การทำนายนะคะ เราจะแบ่งออกเป็น สาม ช่วงนะคะ ช่วงแรกจะเป็นคำทำนายสำหรับคนโสดนะคะ หรือว่าคนที่มีคนที่คบที่คุยอยู่ แต่ว่าสถานะยังไม่ชัดเจนนะคะ ค่ะ ช่วงที่สองจะเป็นคำทำนายสำหรับคนที่ มีแฟนแล้วนะคะ ตกลงคบกันแล้วนะคะ แล้วก็ ช่วงสุดท้ายนะคะ จะเป็นคำทำนายสำหรับคนที่อยู่กันเป็นครอบครัวแล้วนะคะ หรือว่าคนที่แต่งงานแล้วนั่นเองนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ว่าในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ คนโสดชาวราศีกรกฎจะเป็นอย่างไรค่ะ ค่ะ เดือนนี้คุณได้ไพ่ The Fool นะคะ ค่ะ ไพ่อัศวินถือเหรียญค่ะ แล้วก็ไพ่ สี่เหรียญนะคะ คนโสดเดือนนี้รู้สึกว่า คุณไม่ค่อยใส่ใจเกี่ยวกับเรื่องการ ที่จะมีใครหรือว่าไม่มีเนาะ เพราะว่า คุณรู้สึกอิสระนะคะ เดือนนี้นะคะ คุณอาจจะใช้ชีวิตแบบอิสระของคุณเรื่อยๆนะคะ คุณยังไม่ได้มีจุดหมายว่าคุณจะต้องคบกับใครจริงจังนะคะ ถ้าจะมีคนเข้ามานะคะ ก็น่าจะเป็นคนธาตุน้ำนะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์ก็ยังไม่ค่อยคืบหน้าหรอกค่ะนะคะ เพราะว่าเหมือนเขาก็จะเป็นคนที่ช้าๆนะคะ ไม่ได้แบบเหมือนไม่ค่อยเร่งรีบอะ ก็คือเหมือนคุยไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ยังไม่ได้เร่งรัดกับความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็เหมือนตัวคุณนะคะ ค่อนข้างที่จะ หวงนะคะ หวงความโสดของตัวเองไม่ยังไม่อยากคบ เอ่อ คบกับใครแบบจริงจังนะคะ คนที่เข้ามาคุยธาตุน้ำก็คือจะเป็นลักษณะของคนนิ่งๆนะคะ เอ่อ ค่อนข้าง ใจเย็นใจดีอะค่ะ ค่อนข้างจะตามใจคุณแหละนะคะ ค่ะ ก็จะเป็นคนที่เกิดในราศี มีนกรกฎเหมือนคุณหรือว่าพิจิกนะคะ ก็ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ ไม่ค่อยพัฒนาอะไรรวดเร็วนัก แต่ว่าก็น่าจะอยู่กันแบบสบายใจเนาะ แต่ตัวคุณ ตัวคุณเหมือนเดือนนี้ไม่ได้ใส่ใจมากนะคะ เดี๋ยวมาดูให้คำแนะนำเนาะ ว่าเดือนนี้ชาวกรกฎนะคะ เป็นอย่างไรนะคะ ค่ะ คุณได้ไพ่ The High Priestess นะคะ ไพ่ The High Priestess อ่ะ มันเป็นไพ่ของ เอ่อ การคบแบบไม่ชัดเจนนะคะ รักซ้อนอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าได้ไพ่ใบนี้ขึ้นมานะคะ ถ้าเป็น เป็นความสัมพันธ์ก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน แต่พอเป็นไพ่คำแนะนำนะคะ ก็จะ ก็คือไพ่จะบอกว่าให้คุณนะคะ มองความสัมพันธ์นี้ดีๆนะคะ ถ้าการที่จะคบกับใครคุณก็ควรที่จะชง เอ่อ คบ แบบชัดเจนเปิดเผยนะคะ ให้เลือกคนที่สามารถที่จะเหมือนกับว่า คบคุณได้จริงๆอะนะ ไม่ใช่คนที่เหมือนว่าคบไปไม่ให้สถานะนะ คุณไม่จำเป็นที่ต้องเลือกแบบ เอ่อ ให้คนแบบนั้นในขณะที่คุณให้สถานะเขาเป็นแฟน แต่เขาไม่ได้ให้สถานะแฟนกับคุณอะไรเงี้ย คุณก็ไม่จำเป็นที่จะต้องให้ความสำคัญกับคนแบบนั้นนะคะ คุณสามารถที่จะอยู่แบบมีความสุขนะคะ สบายๆของคุณได้นะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะ ค่ะ จบคำทำนายสำหรับคนโสดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อสำหรับคนที่ มีแฟนแล้วนะคะ เดือนนี้จะเป็นอย่างไรค่ะ เดือนนี้ได้ไพ่สองเหรียญนะคะ เก้าดาบค่ะ แล้วก็ไพ่ราชาถือดาบนะคะ ค่ะ เดือนนี้มีคนที่มีอิทธิพลกับ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ เป็นคนลักษณะที่เป็นผู้ใหญ่กว่านะคะ เป็นผู้ใหญ่ เป็นชาวธาตุลมนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างคิดเร็วทำเร็วนะคะ ชาวธาตุลมนะคะ ที่มีอายุหน่อยนะคะ เดือนนี้เหมือนว่าคุณ ชาวราศีกรกฎนะคะ คุณ ไม่แน่ใจว่ามี คุณมีอะไรหรือใครเข้ามาหรือเปล่านะคะ ทำให้คุณเนี่ยไม่โฟกัสกับ กับที่คู่ของคุณอย่างเดียวอะ่ะ เหมือนคุณกลับไปกลับมากับเรื่องนั้นเรื่องนี้นะคะ กับคนคนนั้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แบบเหมือนว่า ยัง ยังไม่เอาตัวเองไปโฟกัสที่คู่ที่คนที่คบอยู่นะคะ แล้วก็คุณค่อนข้างกลุ้มใจนะคะ เดือนนี้มีเรื่องให้คิดมากกลุ้มใจนอนไม่หลับนะคะ มีอุปสรรคเข้ามานะคะ ที่จริงๆคุณตั้งรับได้แต่มันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณกลุ้มใจนะคะ คุณค่อนข้างคิดเยอะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เปิดไพ่เพิ่มนะคะ นิดหน่อยว่าเดี๋ยว เอ่อ เรื่องที่คุณกลุ้มใจนะคะ ชาวราศีกรกฎเนี่ย กลุ้มใจเกี่ยวกับเรื่องอะไรเนาะ ค่ะ ได้ไพ่หนึ่งเหรียญนะคะ ไพ่ Empress นะคะ แล้วก็ไพ่ Judgment อืม ต้องบอกว่า ความกุ้มใจของชาวราศีกรกฎนะคะ ถ้าตามไพ่เนาะ เปิดไพ่ให้เพิ่มสามใบเลยนะคะ เพราะว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่คุณเฝ้าระวังนะคะ เฝ้าที่แบบดูแลเป็นพิเศษใส่ใจที่เป็นพิเศษนะ เดือนเนี้ย เป็นไพ่เด็กขึ้นมานะคะ แล้วก็เป็นไพ่ Empress ด้วยนะคะ อืม คุณได้รับคำตอบบางสิ่งบางอย่าง ตอนแรกที่เห็นไพ่สองเหรียญเนาะ เข้าใจว่าอาจจะแบบเออมีความ มีความสัมพันธ์หรือว่ามีคนเข้ามาคุยหรือเปล่า แต่ตรงนี้คือไม่น่าจะใช่นะคะ มีไพ่ Empress ขึ้นมาแบบนี้นะคะ คิดว่านะคะ บางท่านนะคะ อาจจะมีความกังวลเกี่ยวกับการตั้งครรภ์นะคะ ความกังวลเกี่ยวกับการตั้งครรภ์ทำให้คุณกลุ้มใจนะคะ เอ่อ ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ Marine Tarot ก็ต้องบอกว่าขอแสดงความยินดีมากกว่าเพราะบางทีนะคะ เพราะว่าคุณมีคนที่คบนะมันชัดเจนอยู่แล้วนะคะ เพียงแต่ว่าถ้ารอความพร้อม คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณยังไม่พร้อมอะไรแบบเนี้ยนะคะ แต่ว่าตรงนี้ถ้าท่านไหนที่ยังไม่พร้อมนะคะ แล้วไพ่ขึ้นแบบนี้มาแล้วเนาะ ก็คือให้ระวังนะคะ คือไพ่ที่ทายเนี่ยเราทำนายกันล่วงหน้าเนาะ แล้วก็อาจจะเกิดหรือไม่เกิดกับทุกๆท่านนะคะ เพราะว่าเป็นการทำนายโดยรวม แต่ถ้าท่านใดที่รู้สึกว่าเออไม่พร้อมที่จะตั้งครรภ์เดือนนี้มีไพ่เด็กขึ้นมานะคะ ในความกุ้มใจมีไพ่ตั้งครรภ์ขึ้นมานะคะ การกำเนิดใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นไปได้นะคะ เป็นไปได้ว่าบางท่านอาจจะมีนะคะ มีโอกาสตั้งครรภ์นะคะ ถ้าคุณไม่พร้อมก็ให้คุณระมัดระวังนะคะ ให้คุณป้องกันนะคะ แต่ท่านใดที่มีนะคะ มีความพร้อมนะคะ แล้วคุณมีโอกาสตั้งครรภ์เดือนนี้ก็แสดงความยินดีล่วงหน้านะคะ ใครที่อยากจะมีน้องอยู่แล้วนะคะ ค่ะ ไพ่คำแนะนำนะคะ เดือนนี้คุณได้ไพ่ Strength นะคะ บางสิ่งบางอย่างไม่เป็นดั่งใจนะคะ บางสิ่งบางอย่างต้องใช้ความอดทนในความสัมพันธ์นะคะ เดือนนี้คุณอาจที่จะต้องเหมือนกับว่าอดทนมากๆนะคะ ให้กำลังใจตัวเองกับบางเรื่องนะคะ ที่มันไม่เป็นดั่งใจนะคะ ค่ะ ยังไงก็ขอให้ชาวกรกฎนะคะ ค่ะ มีความสุขในเดือนแห่งความรักนะคะ เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ จบคำทำนายสำหรับคนที่มีคนคบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันคนที่เป็นครอบครัวนะคะ เป็นอย่างไรนะคะ ค่ะ คุณได้ไพ่เก้าไม้เท้านะคะ ไพ่ The High Priestess นะคะ แปดถ้วยค่ะ เป็นอะไรเนาะนะคะ ชาวราศีกรกฎที่แต่งงานแล้วนะคะ จริงๆเดือนนี้นะ พอเก้าไม้เท้าอ่ะ มันเป็นไพ่ของคนที่สู้ สู้มาจนชนะแล้วแหละ แค่ยังไม่หายเหนื่อยแค่นั้นเองนะคะ แต่กลายเป็นว่านะคะ อืม มีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ชัดเจนนะคะ ไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์ของคุณนะคะ บางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกว่ามันมีอะไรแอบซ่อนเนาะ ทำให้คุณเบื่อนะคะ จริงๆคุณคิดว่าที่ผ่านมามันก็เหนื่อยพอแล้วเดือนนี้ก็น่าจะเป็นเดือนที่ดีแล้ว แต่คุณก็รู้สึกว่า เหมือนสู้มาเยอะเหนื่อยมาเยอะจนไม่อยากจะสู้อีกต่อไปนะคะ ก็ยังไงก็อยากให้ชาวกรกฎนะคะ ที่แต่งงานแล้วใจเย็นๆสักนิดนึงนะคะ การเป็นครอบครัวอาจจะต้องมี การใช้ความอดทนสูงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำกันนะคะ เดือนนี้เป็นอย่างไรนะคะ ค่ะ คุณได้ไพ่ The Chariot นะคะ ไพ่ The Chariot เป็นไพ่ของการเดินทางนะคะ เป็นไพ่ของคนที่เอ่อเหมือนแม่ทัพอะนำทัพต่อสู้นะคะ ทีนี้บางครั้งการที่จะต้องเลือกนะคะ ที่จะต้องตัดสินใจ บางครั้งนะคะ คุณก็อาจจะต้องเหมือนกับว่าชั่งใจให้ดีนะคะ เพราะบางสิ่งที่ตัดสินใจไปแล้วอ่ะ มันก็มีผลกับหลายๆอย่าง เพราะฉะนั้นก็อยากให้ชาว ราศีกรกฎนะคะ คิดให้ดีก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไร ก่อนที่จะเดินหน้าต่อไปเราต้องมั่นใจนะคะ ว่าทางที่จะเดินนั้นน่ะ มันถูกต้องหรือว่ามันพาเราไปในจุดที่ดีกว่าเดิมนะคะ เป็นกำลังใจให้ชาวราศีกรกฎนะคะ ค่ะจบคำทำนายนะคะ สำหรับบรรยากาศความรักความสัมพันธ์ในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ Marine Tarot ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปต่อๆไป ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ